เอาใส่ลงไป เข้า กันประจูบ เอาละครับนั่นน่ะต่อเนื่องกันเลยนะครับ ขอบอสจัดอีกแล้ว ครับนั่นน่ะหนทางค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แบกครัวข้ามน้ำนี่นะครับ ประมาณเปียงขานะครับ สายลุยครับนั่นน่ะลุยอย่างเดียว ใกล้จะถึงจุดมุ่งหมายแล้วนะครับกับหมายหน้าผาแดง หมายดังแห่งเจียงใหม่ สวัสดีครับผม สวัสดีหน้าหน้านักตกปลาและหน้าหน้าที่อยู่ในหน้าจอ ทุกทุกท่านตัวนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการตกปลาหน้าดิน ทาง YouTube สายลุยตกปลาหน้าดินอยู่กับน้าต้อมนะครับ วันนี้พาหน้าหน้ามาอยู่กันที่หัวน้ำเขื่อนแม่งัดนะครับ ซึ่งหมายแห่งนี้นะครับในแต่ละปีก็ถือว่าบันเทิงกันแล้วครับ สำหรับในงานในวันนี้นะครับ ผมก็เล่นเป็น งานปรากฏนะครับ ก็ถือว่าลงไปได้สักพักแล้วครับ ก็มีอากาศนิ่งๆลองๆของแล้วครับ ไป เราไปดูหมายกันเลยครับ สภาพหมายโดยรวมนะครับสำหรับปีนี้ก็น้ำค่อนข้างที่จะขึ้นมาเร็วนะครับ ถือว่าเป็นหมายงาม อีกหมายหนึ่งนะครับ คือ อยู่ มันมันมันโอ้มาแล้วครับนั่นน่ะ นี่เป็น ปลาขยงนะครับ หรือปลาแกดบ้านเฮานะครับ มาละมันมาแล้วครับตัวแรก นี่ก็เป็นเหยื่อนะครับนั่นน่ะ เหยื่อผมทำขึ้นมาเองนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ผมมีล้านหน้ามีหน้าหน้าหลายๆคนนะครับขอได้ทวงเรื่องเหยื่อมานะครับ อยาก จะเห็นผมไปตกนะครับ ซึ่งในปีที่แล้วนะครับ ก็น้ำ บ่ค่อยหลากนะครับหลากหลากก็แค่ข้างเดียวนะครับ ปีนี้นี่คิดว่าจะบันเทิงแล้วนะครับ ไปลุยต่อกันแล้วครับ เอ้ยโหไงนั่นน่ะ เอาละครับนั่นน่ะต่อเนื่องกันเลยนะครับ ผบจัดอีกแล้วนะครับ น่าจะโดนนะครับตัวเนี้ย มาแล้วครับนั่นน่ะเต้นที่สองนะครับ ปลาขยงเหมือนเดิมนะครับ บนเถอะ มาแล้วครับด้านหน้า เหมือนเดิมครับยังเป็นปลาขยงเหมือนเดิมนะครับ
แบบเลยตัว
มองเงา
อ๋อ
นี่ครับถือว่าเป็นไส้งามอยู่นะครับ
ต้องส้มต้องสีแม่ด้วย
อยู่
ใช่
เข้า กันประตู
จัด มันตกอย่างเดียว
อยู่ ต้องส่งเถอะ มาแล้วครับนั่นน่ะขาแยงครับ ใส่งามๆเลยนะครับ พอได้เก่งเส้นโนส้มแล้วครับ สีแต้มงามๆ ครับน่ะ ส่งผลงานเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เป็น เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะต้องไปเก็บถั่วฝักยาวอยู่นะครับ ตื่นประมาณ ตีสี่นะครับ ก็ไฟก็บ่ค่อยดีนะครับนั่นน่ะ ไฟดันบัดติดนะครับ ก็ผลงานในวันนี้ก็ถือว่า พอได้แกงเส้นโนส้มอยู่นะครับ เป็นปลาแก๊สนะครับ ใครแล้วครับนั่นน่ะ นี่นะครับนั่นน่ะ สีแต้มงามๆเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้า เข้าครัวกับผบนะครับ ปลาขยง สำหรับปลาเนี่ยนะครับนั่นน่ะ เขาจะบะกกนะครับเนื่องจากปลามันไข่นะครับ
มาถึงขั้นตอนเอาพริกใส่หม้อแกงแล้วเจ้า ที่เราตำไว้ตะกี้
หลังจากใส่พริกลงไปนะครับนะโคนเล็กน้อยนะครับ
เราจะปรุงรสด้วยผงชูรสนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย แล้วก็คน
หลังจากนั้นจะใส่ปลาแกดหรือปลาแขยงลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะต้องใส่ผักป้อมลงไปนะครับ กับใบอย่างนั้นเธอ
ใบโหระพา
เอาใส่ลงไป
เสร็จแล้ว เราก็จะตักใส่ถ้วย พร้อมรับประทาน
เสร็จแล้วนะครับนั่นน่ะ นี่ก็เป็นเมนูแกงหน่อส้ม ใส่ปลาขยงนะครับหรือว่าปลาแกดบ้านเฮานะครับ ครับนั่นน่ะเดินทางมาถึงตอนจบของคลิปแล้วนะครับ ก็ถือว่าปอได้แกงใส่หน่อส้มอยู่นะครับ สำหรับนั่นน่ะท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เกษตรกรวัยสามสิบเอ็ดปีได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ กำเลยนะครับ